อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ
วันนี้อยู่ในช่องหนุ่มหล่อ Gamerz วันนี้เราอยู่ในเกม ark mobile นะครับ วันนี้เราจะมาสอน การดูเพศนะครับ เพศสัตว์นะครับ โอ้ย เดี๋ยวเราทำอันนั้นก่อนนะครับ ทำ เราต้องมานั่งปัดอันนี้ก่อนนะครับ ตอนแรกจะเป็นอันนี้นะครับ เป็นอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก กดไปหนึ่งทีนะครับ เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ อันไหนอันแรก ไม่ที่พูดผิดนะครับ อันนี้ที่อันแรกนะครับ ตอนเล่นตัวใช่ไหมเรากดไปหนึ่งที เราจะสามารถดูเพศได้นะครับ อันนี้ที เพศ เมลผู้ชายนะครับ เมลผู้ชาย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป ตัวผู้หญิงนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอจบ การถ่ายคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ชอบอย่าลืมกดไลค์ เดี๋ยวผมจะมาทำ อี อาร์ ที จุด Survival Evo Mobile แบบ พี วี เอส นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับ ถ้าว่าง จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ